สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Lucky and Screw วันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินนะคะ ในคลิปที่แล้วเอาแอปนี้มาแนะนำแล้วก็ เอ่อตอนนี้มียอดพอที่จะถอนแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนการถอนเงิน ใครที่ยังไม่มีแอปนี้นะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ การเล่นเกมของแอปเล่นให้ดูไปแล้ว ส่วนการถอนเงิน การถอนเงินของแอปจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เมนูหลักๆของแอปจะอยู่ด้านล่าง อย่างอื่นไม่ต้องดูค่ะ ส่วนการล็อกอินแอปนี้ล็อกอินได้ด้วยบัญชี Facebook หรือไม่ก็ Google ส่วนตรงนี้สกรูตรงนี้ที่ถามไปในคลิปที่แล้วบอกว่า เออเดี๋ยวจะพยายามหาคำตอบว่าไอ้สกรูตรงเนี้ยเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะสามารถขายได้ เจอแล้วค่ะ ตรงนี้ สกรูตรงนี้ได้จากการ เอ่อทำภารกิจ เออเนี่ยอันนี้ล่ะทำภารกิจตรงนี้ อ่ะเขาจะมีภารกิจให้เราทำ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จ เขาจะขึ้นสีเขียวๆอย่างนี้ อ่ะเราก็สามารถกดขายสกรูได้ การขายสกรูก็คือการขายเอาสกรูที่เรามีแล้วก็ขายแลกเป็นเหรียญทอง เหรียญทองตรงนี้เพื่อที่จะทำการถอน เออคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินนะ ในการถอนเงินของแอปจะอยู่ข้างบน การถอนเงินมันมีสองอย่างก็คือการถอนที่เป็นธนบัตรสีเขียว แล้วก็การถอนที่เป็นเหรียญทอง อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเป็นถอนธนบัตรสีเขียวไม่แนะนำให้เน้นที่เป็นเหรียญทองตรงนี้ดีกว่า อ่ะพอเรามาเสร็จให้เรากดตรงนี้ที่เขียนว่าถอนออกทั้งหมด ขั้นตอนแรกให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา แล้วก็ใส่ชื่อใส่นามสกุล ใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อย ใส่ชื่อใส่นามสกุลเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นกดที่คำว่าส่ง อ่ะกดยืนยันอีกรอบหนึ่ง ยินดีด้วยคุณจะได้รับเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูบันทึกการถอนของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ สถานะคือรอการดำเนินการ หลังจากนี้เราก็รอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอให้มีเงินเข้า เดี๋ยวถ้ามีเงินเข้า เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะคะ การถอนเงินของแอปก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า เออย้อนไปที่การถอนเงินนิดนึง ในการถอนเงิน จะเห็นว่าเขาจะให้เราใส่เบอร์ wallet ใช่ไหม แล้วมันมีเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง เราจะใส่ศูนย์ข้างหน้าหรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเราใส่ศูนย์เดี๋ยวพอถึงขั้นตอนการยืนยัน เดี๋ยวระบบจะตัดศูนย์ข้างหน้าออกเองอัตโนมัติ เพราะว่า เขามีศูนย์เขามี พิมพ์ศูนย์ไว้ให้เราอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ ส่วนยอดเงินเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้นะคะ เมนูของแอปไม่เยอะค่ะ หลักๆจะอยู่ด้านล่าง ก็ถ้าอยากลองเล่นนะคะ แอปที่เล่นเกม ง่ายๆก็ลองเล่นดู แต่ถ้าอยากได้เว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆนะคะ